คาถาบูชาท้าเวสุวรรณตั้งนโมสามจบนโมตัสสาปพระควตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสาะนาโมตัสสาปพระควตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสาะ นะโมตัสสะพระวัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาเวสุวรณโมนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโ,มมาาาโสภะควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภคะวายมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภคะวา ยมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรนังส an ุขข ah ังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนทาเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภคะวายมมะราชาโนทาเวสุวรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภคะวา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโมนมรณังสุขขังอาหังสุขตโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาวเวสุวรรณโมนมรณังสุขขังอาหังสุขตโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนทาวเวสุวรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาวเวสุวรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะลาชาโนทาเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะลาชาโนทาเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนทาวเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาวเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโมนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโมนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนทาวเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาวเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภคะวายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภคะวา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังส an ุขข ah ังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิต an ิป ah ิโสภะคะวายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรนังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภควา ยมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควายมมะราชาโนท้าเวสุวรรณโนมรนังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธายะอิติปิโสภะควา ยมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธ,ธายะอิติปิโสภควายมมะราชาโนท้าวเวสุวรรณโนมรณังสุขขังอาหังสุขโตนโมพุทธ,ธายะ